ชื่นชมแม่ชมพู่อารยา สอนลูกได้ดีมาก พาน้องเกลเสิร์ฟโมเมนต์ทักทายพี่ๆ FC พร้อมกับเบรกห้ามรับแบงค์เทา เรียกรอยยิ้มจากทุกคนในงานได้แบบถล่มทลายสำหรับน้องเกลที่กลับมาจากเที่ยวปุ๊บก็ทำงานต่อเลย สมกับเป็นเสาหลักของบ้านจริงๆ เพิ่งจะควงคู่คุณแม่ออกงานวันเด็กที่ไอคอนสยาม ฉลองงานวันเด็กสุดน่ารัก งานนี้บอกเลยว่ามีเรื่องราวให้ได้เอ็นดูอีกแล้ว เพราะจังหวะที่แม่ชมปล่อยให้ไปเจอกับพี่ๆ FC พอมีโอกาสให้น้องเกลลงมาทักทายแฟนๆแบบใกล้ชิด งานนี้แม่ชมก็รีบเบรกจำกัดวงเงิน ห้ามน้องเกลรับแบงค์เทาให้รับแค่สีเขียวเท่านั้น เพราะว่าน้องเกลกับแบงค์เขียวเขาเป็นของคู่กัน แต่พอแม่ชมอนุญาตให้รับแต่แบงค์เขียว พอเจอแบงค์ฟ้าปุ๊บน้องเกลก็งงเลย
น่ารักจังเลยลูกน้องเกลค่ะ
และใดๆก็คือพี่ๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน นั่นก็คือมารยาทของน้องเกลงดงามมาก ถึงจะยังตัวเล็กแต่ก็ยกมือไหว้ขอบคุณแฟนคลับสมกับเป็นซุปตาตัวน้อยของวงการจริงๆ ไม่ว่าจะได้อะไรมา น้องเกลก็จะยกมือไหว้ขอบคุณทุกครั้ง จน FC อดแซวไม่ได้ว่าเหมือนทายาทหมื่นล้านเดินเก็บสวยเลย
เกลทางนี้ด้วยลูก น้องเกลทางนี้ด้วยนะคะลูก น้องเกลทางนี้ด้วยค่ะ
ออกงานแต่ละทีบอกเลยว่าน้องเกลได้ใบเขียวติดไม้ติดมือกลับบ้านเพียบ เห็นที่กระปุกของน้องเกลคงจะเต็มในอีกไม่ช้าแน่นอน หลังจากที่เคยแงะทั้งกระปุกให้กับเพื่อนมอสมาแล้ว แถมพี่ๆ FC ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเยอะให้กับน้องเกล เอ็นดูคุณแม่อยากจะให้รับแต่แบงค์เขียว เผื่อไว้ว่าน้องเกลจะเอาเงินไปซื้อไอติม ซึ่งป้าเจี๊ยบก็คอยดูแลน้องเกลไม่ห่าง คอยเอาเงินใส่กระเป๋าให้กับน้องเกล เห็นป้าเจี๊ยบนั่งคุกเข่าท่ามกลางแดดร้อน เห็นแล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ป้าเจี๊ยบแข็งแรงสุดๆ น้องเกลเขาน่ารักเหมาะกับคาแรคเตอร์เป็ดน้อยแบบสุดๆ ทั้งสีหน้าและแววตา ทำออกมาได้เป๊ะทุกช็อต ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมน้องเกลจะเป็นลูกรักของแบรนด์ ขอให้ทำหน้าเป็ดก็ทำหน้าเป็ดได้เหมือนเลยทีเดียว และก็ไม่ใช่แค่น่ารักเพียงอย่างเดียว ไม่แปลกใจเลยทำไมคนถึงรักน้องเกล แบชมป้าเจี๊ยบและครอบครัว ป้าเจี๊ยบก็คือสุดยอดผู้จัดการที่แท้ทรู คอยสอนน้องให้ยิ้มต้อนรับแฟนคลับตลอด ทั้งน่ารักยิ้มสวยไหว้สวยเพราะป้าเจี๊ยบจริงๆ แถมที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นทัศนคติของบ้านนี้ แม้จะรวยเป็นระดับหมื่นล้าน แต่ก็สอนลูกให้ใช้ชีวิตเรียบง่าย หลายคนก็ยังชื่นชมถึงวิธีการเลี้ยงลูกที่หลายคนฟังแล้วต้องพยักหน้าเห็นด้วยโดยเฉพาะกับเรื่องการสอนลูกๆให้รู้จักถ่อมตัวไม่อวดฐานะ และเมื่อถูกถามถึงมีมแซวขำๆที่บอกว่าเมื่อไหร่จะเฉลยว่าบ้านรวย แต่งานนี้แม่ชมก็ตอบว่าไม่เคยสอนให้ลูกโม้ถึงฐานะที่บ้านเลย และก็ให้เขารับรู้ไปตามวัย ฝึกให้เด็กๆรู้จักคุณค่าในเรื่องอื่นมากกว่า
คือให้รู้ว่าโอเคมันมีคนที่เขามีมากกว่าเราแต่ในขณะเดียวกันก็ให้ appreciate ว่าเราก็โชคดี
เอ็นดูในความเรียบง่ายและความเป็นธรรมชาติของเด็กน้อยคนนี้ ทั้งความน่ารักทั้งความสดใสของเต้าเกลก็ทำให้แฟนๆโดนตกไปได้ไม่ยากเลย